ว้าว สวยมาก อันนี้ขี้เหล็กอเมริกันนะคะ นี่ โอ้โห แคนาก็สวย แคนาให้เขียวออกน้ำตาลสวยมากเลยนะรอบนี้ โอ้ ใบไม้รูปผีเสื้อก็สวยนะคะนี่ โอ้โห กัลปพฤกษ์นี่ฟอร์มเขาน่ารักตะมุตะมินะคะ นี่กัลปพฤกษ์ อันนี้เป็นใบแคนาค่ะ นี่เป็นใบทองอุไร อันนี้ใบกัลปพฤกษ์ โอ้ สีม่วงสวยเลย อันนี้ใบงิ้วนะคะ เดี๋ยวสักพักดอกงิ้วก็จะออกแล้วเนี่ย โอ้ สวยมากเลย ทอง ขี้เหล็กอเมริกันนี่คือสวย ฟอร์มเขาสวยมากค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะ นี้ใบยี่โถ ใบยี่โถฟอร์มเขาก็สวยแปลกๆดีนะคะ นี้ใบไม้ให้สีน้ำตาล นี้ อันนี้ปีบ อันนี้เป็นใบปอ โอ้ย ใบปอสวยมาก ให้สีม่วง แกมเหลือง แกมน้ำตาล สวยจริง อันนี้ก็จะเป็นปีบ โอ้โห เดี๋ยวลุ้นใบ <laughs> ใบเมเบิลยังสวยอยู่นะคะนี่ โอ้โห นึกว่าจะไม่ออกสี หนุมานประสานกาย สวยมาก อันนี้ใบทองไร หนานเฉาเว่ย นี่ อันนี้ดอกก้นจ้ำขาว โอ้โห สวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบทองอุไรนะคะ อันนี้ปีบค่ะ สังเกตไหมคะ ปีบเนี่ย เขาจะให้โทนสีเดียวทุกเฉดสีเลย ทุกสูตรเลยนะคะ ทุกสีเลย เขาจะผสมกันก็จะออกมาเป็นน้ำตาลหรือน้ำตาลทอง แต่ใบไม้สีอื่นเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปเยอะนะคะ พี่ๆลองสังเกตดูนะคะ อันนี้เท่าที่ธัญญาสังเกตดูเนี่ย ปีบเนี่ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะผสมกับสีอะไร สีเขาก็จะได้ประมาณแบบนี้ทุกเฉดเลยนะคะ แต่ใบอย่างเช่นใบขี้เหล็กอเมริกันอย่างเงี้ย เขาจะเปลี่ยนไปตามสีเนาะ อย่างผืนเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ถ้าใช้คลั่งเนี่ย คลั่งอย่างเดียวอ่ะ สีของเขาก็จะออกสีเหลืองนะคะ แต่อันนี้คลั่งกับบล็อกวูดเขาจะเป็นสีม่วงแปลกมากนะคะ <laughs> นี่ก็ทำไปด้วยแล้วเราก็พยายามสังเกตการเปลี่ยนสีไปด้วยนะคะ ธัญญาก็พยายามสังเกตดูเนาะว่าใบไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาเป็นสีอะไรนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบอ่อนของละหุ่งเมื่อกี้เขาหลุดไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นใบไม้รูปหัวใจ โอ้โห หัวใจมีเสี้ยวของสีม่วงด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณปีบ โอ้โห <laughs> ปีบก็สวยนะคะนี่ คือเขาสวยสวยคงทนสวยอมตะ ไม่ว่าจะไปอยู่กับเฉดสีไหนเนี่ยเขาก็จะให้โทนสีประมาณสีทอง แล้วก็ฟอร์มใบที่สวยมากนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นเสน่ห์ของใบปีบนะคะ ที่ธัญญาพยายามสังเกตเขาและลุ้นสีของเขามาก ปรากฏว่าเขาให้ทั้งฟอร์มใบแล้วก็สีเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ก็จะเป็นโทนออกน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ ส่วนแคนารอบนี้ก็จะให้โทน เขียวเข้ม เขียวออกขี้ม้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีของใบขี้เหล็กอเมริกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพกา เพกานี่ถ้าใบแก่นี่เขาสีจะไม่ออกส้มนะคะ ว้าว อันนี้ใบปอ อันนี้ใบกัลปพฤกษ์ แล้วก็คุณปีบ นี่ค่ะใบละหุ่งมาลุ้นๆกันนะคะ อันนี้ละหุ่งใบ วัยรุ่นขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก เขาจะออกโทนน้ำตาล นะคะ น้ำตาลเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ นี่คุณปีบ คุณปีบนี่แบบเขาไม่รับสีจากใครเลย สีของเขาเป็นแบบไหน ทุกสูตรหรือทุกเฉดสีเขาก็จะเป็นสีคล้ายๆเหมือนเดิมทุกผืนเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบแคนานะคะ นี่ หนอนแทะกินแล้วมีเสน่ห์มากสำหรับใบแคนาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นขี้เหล็กเมกันสุวรรณพฤกษ์ ว้าว ใบไม้รูปผีเสื้อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมหัศจรรย์ความงามของ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้ใบไม้ให้สีน้ำตาลยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกัลปพฤกษ์ นี้หนุมาน นี้ก็จะเป็นเพกานะคะนี่ อันนี้กัลปพฤกษ์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพกานะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นว้าวใบเมเปิลสวยมากนะคะ นี่ค่ะ เขาให้เส้นใบคมชัดดีนะคะ สวยเลย นี่ก็จะเป็นโอ้เมเปิลติดมาแล้วสวยมาก นี่ค่ะ นี้ใบขี้เหล็กเมกันนะคะ นี่ขี้เหล็กเมกันเขาสวยมาก สวยงามระหง โอ้เดี๋ยวเรามารุ้นใบนี่เฟิร์น เฟิร์นไม่ออกเขียวนะ ออกม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้โอ้โหเมเปิลสวยมากค่ะ ผืนนี้มีเมเปิลหลายใบอยู่ นี่ก็จะเป็น ทองอุไร ส่วนมากก็จะออกสีม่วงนะคะ ขนาดว่าใส่ครั่งไม่เยอะนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยล็อกวูดเขาก็จะให้สีม่วงอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่สูตรนะคะที่เราใช้เนาะบางถ้าเป็นสูตรของดีเกลือเนี่ยล็อกวูดก็จะออกสีเทาๆนะคะ แล้วก็ ปกติถ้าสูตร โมเดิร์น AA สารส้มเนี่ยเขาจะออกสี อีกสีหนึ่งนะ แต่อันนี้เราผสมพิเศษทดลองดูนะคะ <laughs> ก็เลยได้สีแปลกนะคะนี่ค่ะ มีครั่งด้วยเนาะนี่ค่ะ แต่ครั่งถ้าใส่น้อยก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าใส่เยอะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เท่าที่ธัญญาลองผสมดูนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้สีธรรมชาติหมดเลยนะคะ สวยมากผืนนี้ โอ้ อันนี้ใบเพกา สีโดดมานิดนึง อันนี้ใบหนุมานประสานกายก็จะให้สีม่วงนะคะ ใบไม้รูปหัวใจก็ให้สีม่วงค่ะ นี้เป็น กัลปพฤกษ์ โอ้ กัลปพฤกษ์ใบนี้ก็ให้สีม่วง ม่วงอมเหลือง ใบไม้รูปหัวใจใหญ่มากใบนี้ หัวใจโต ทองอุไร กับขี้เหล็กอเมริกัน ส่วนมากใบไม้ 80% ให้สีม่วงเนาะผืนนี้นะคะ นี่หนานเฉาเว่ย หัวใจ อันนี้ก้นจ้ำขาว แคนา โอ้โห นี่ใบแคนานะคะ สวยมาก ก็อันนี้ละหุ่งนะคะ ละหุ่ง โอ้ สีเขาแปลกมาก ออกน้ำตาลตัดกับม่วงนะคะ ก็เป็นสีแปลกเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นใบเพกานะคะ นี่ค่ะ เพกาก็สวยค่ะ สีโดดเด่นมาเลยเพกานะคะนี่ ส่วนนี้เป็นคุณปีบค่ะ อันนี้ก็ใบปอสวยมากค่ะ ใบไม้รูปหัวใจ โอ้โห แคนา ขี้เหล็กอเมริกัน ก็ใบงิ้วนะคะ นานเฉาเว่ย โอ้โห แคนา นี่ก็ยอดอ่อนของหนานเฉาเว่ย